สวัสดีครับหมู่พวก อยากกินบักม่วง กินบักม่วงนำกันมา ซื้อมาสองหน่วย เมื่อนั้นซื้อมาหน่วยเดียว95 บาท เห็นบ่าวไผ่เอามาล่อ ก็เลยอยากกิน ไปซื้อพุ่นละทางจตุจักรพุ่นละ หน่วยเดียว95 บาท แต่มันหน่วยใหญ่ ม่วงสุกอะ ตั้ง2 อาทิตย์ที่แล้ว มื้อนี้ก็เลย อยากกินพ่อเมิม ไปตลาดก็เลยไป เลาะซื้อมา สองลูก40 บาท นี่แหละครับ ยามคนสวนเฮาผลผลิตออกมาหลายๆจังซี่ก็ราคาถูกแต่อีตนเขาเจ้า ซึ่งเขาเจ้าผสมอันนี้ออกมาขายก่อนนี่ เบิ่งผมไปซื้อดูหน่วยเดียว90 บาท กับสองหน่วยบักใหญ่หนึ่ง40 บาท แต่อีตนเขาเจ้ามาใส่รถมาขาย ม่วงกำลังเหิมแซ่บๆ หวานหอม เขาเจ้าใส่รถมาขายอยู่ตลาดนะ มาแต่สวน หวานหวานหอมหอม นี่ถามข่าว พี่น้อง ได้เว้าเรื่องเงิน5,000เป็นหยังจังบ่ได้กัน นั่นแหละเพราะคนสมัครมาหลายๆ เพราะผมเว้าตั้งแต่สองสามคลิปก่อน การที่ว่าสิแจกเงินจั่งซั้นน่ะมัน คิดถูกอยู่ แต่ระบบมันจัดบ่ถูก บัดพอเขา กรอกเข้าไปหลายๆไปใน20 ล้านคน ระบบเขาแจกเป็นแนวใดฮู้บ่ ผมเดานะ ผมไม่นั่งอยู่ในหั้นดอก ผมเดา เขาให้แค่3 ล้านคน แต่คนนั่งกรอกจนมือหยิกอีก20 ล้านคน เขาก็สิเอาคอมพิวเตอร์นี่รันเอา รันเอา 10 ต่อ 1 แล้วก็สิไปเข้ากล่องที่ว่าผ่าน กับกล่องที่ว่าซุมบ่ผ่านน่ะคือพวกเกษตรกรเขาก็สิจัดกล่องไว้กล่องไว้ พอคอมพิวเตอร์รันไป แต่นับตั้งแต่ 1ไปฮอด 10แม่นบ่ล่ะ คนที่ 10เขาตัดออก ตัดออกเพื่อตัดออกไปว่าผ่าน แม่นบ่ล่ะ ซุมที่ 1 ถึง 9นี่ก็สิตกไปอยู่ในกลุ่มเกษตร คือบ่ผ่าน ก็สิรัน รัน รัน รันไปจั่งซี้ เป็นหยังจั่งค่อยว่าแนวนั้นวะติ เห็นเขาเจ้าออกมาโวยวาย ผู้ลางคนเป็นช่างตัดผมแหน่ ผู้ลางคนเป็นแม่ค้าแหน่ ก็ว่าเขาเจ้าเป็นเกษตรกร ทั้งๆ ที่เขาเจ้านั่นหาบขนมขายนำบ้าน บ่มีไฮ่มีนา นั่นล่ะ ลูกน้อยหลานน้อยก็ถ่ากินข้าว ยายก็ขายของบ่ได้ สิเป็นหน้าเป็นหลังเป็นบ้าเป็นหลัง รอ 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 SMS ผลสุดท้ายก็ว่าเป็นเกษตรกร ช่างตัดผมก็คือกันล่ะ เขาก็มีบ้านเป็นกระต๊อบ แล้วก็มีห้องเช่าน้อยๆ เช่าตัดผม ให้ลูกสามคนอยู่ ผมนั่งเบิ่งข่าวก็ โอ้ น่าสลดใจ แทงเรื่องออกไปว่าเป็นเกษตรกร นี่แหละครับ การทำงาน เขาว่าการทำงานแบบนั่งเทียนเดา ให้เทียนเดาระบบ ก็คือคอมพิวเตอร์นั่นแหละเดา มันแฮ่งแบ่งแยก ระหว่างชนชั้น สิว่าเลือกปฏิบัติก็ว่าได้ เพราะว่าใช้คอมรันเอา ผมเดานะ ส่วนใหญ่มันก็บ่ได้ 1 ใน 10 จั่งค่อยสิได้ เห็นบ่ล่ะ ผู้เขามีอันจะอยู่จะกินเขาได้แล้ว เขาก็โยนไว้หลังตู้เย็น เศษเงินเขาว่า แต่ซุมเขาบ่ได้ล่ะบัดทีนี้ ผมบอกแล้วจัดระบบแนวนี้มันบ่ถูก ทางที่ถูกน่ะ แจกไปเลยครอบครัวละ 5,000 นั่นน่ะ 3 เดือน แจกทั่วประเทศไปเลย อย่าบอกว่าบ่มีเงิน เงินกองทุนหมู่บ้านเขามี เขาดูแลตัวเองได้ ถามว่าเจ้ากล้าสั่งบ่ เงินกองทุนหมู่บ้านน่ะเขามี ที่คณะกรรมการชาวบ้านเขาดูแลอยู่นั่น สั่งลงไป อย่าสู่บ่ไว้ใจไผ ย้านแต่เขาโกง ไทบ้านเขาแฮ่งซื่อสัตย์ เขาแฮ่งซื่อก็ เว้าซื่อๆ กับผู้หลักผู้ใหญ่ก็แล้วกันน่ะ เขาตรวจสอบกันเอง เขาเว้ากันเอง ไผได้บ่ได้ แค่สั่งลงไปแค่นั้นเอง หมู่บ้านหนึ่งแค่ 100 กว่าหลังคาเรือน 200 บางหมู่บ้านน่ะบ่ถึง 100 ก็มีเงินกองทุนอยู่ ธนาคารเขาดูแลอยู่ แค่สั่งออกไป อนุมัติออกไป แจกเข้าไปน่ะ คันสิแจก บ่พอ 15 มื้อได้พร้อมกันทั่วประเทศ เงินที่ให้ไปมันก็บ่ไปไส มันก็หมุนเข้ามาในระบบเศรษฐกิจฟื้นฟูของเขาขึ้นมาเอง อันนี้เล่นระบบไปรวบไว้ บ่ไว้ใจผู้ใดก็เฮ็ดไป เฮาก็เว้าคุยกันเนาะ เว้าให้ฟัง แค่ระบบจัดการง่ายๆ เท่านี้ก็บ่ได้ นี่แหละคนโบราณที่เขาว่าเปรียบเทียบ มันก็แม่นเด้ คนโง่วาสนาดีว่าซั่น แม่นบ่เพื่อนๆ ว่าจั่งใด คันว่าซั่นพี่น้องป้องปายเฮาบ่ได้เดือดร้อนแห่มากระทรวงการคลังจั่งซั้นดอก เห็นบ่วัดดอนเมืองแจกข้าว เขาแห่มาต่อแถวเป็นพันๆ เป็นแหะหมื่นพู้น ว่าเขาย้านตายบ่ โควิดเขาก็ย้านตายคือกัน แต่เขาก็ยอมเสี่ยงออกมาคนหนึ่ง เพื่อให้ลูกเมียเขาได้อยู่ได้กิน เฮ็ดอิหยังเขาได้ล่ะบัดทีนี้ เขาต้องยอมตายมาคนหนึ่ง ซุมอยู่ต่างจังหวัดล่ะบัดทีนี้ ซุมอยู่ในเมืองมันใกล้เศรษฐีมันก็ขอกินได้ เศรษฐีเขาก็หยิบยื่นมือให้ได้ รัฐบาลบ่ดูแลเขา เห็นข่าวเห็นอิหยังออกมาแต่ละหมอกแต่ละบ่อนนี่ โอ้ เขาเจ้าทรมานคัก ฟังเขาเจ้าเว้าแล้วมันเจ็บฮอดในกระดูกพู้นเด้ ฟังแหน่ครับ ฟังประชาชนเพิ่นเว้าแหน่ บ่ฟังก็เอาคำเว้าของเขาไปคิดไปตองแหน่ เงินน่ะมันมีหลายโพด แต่จัดระบบบ่เป็น เงินกองทุนหมู่บ้านน่ะเขาก็มี มีทุกหมู่บ้าน กรรมการหมู่บ้านอบต อบตนั่นน่ะ เขาจัดการระบบของเขาได้หมด ขอแค่สั่งออกไปแค่นั้นแหละ บ่เกิน 3 มื้อได้เงินทั่วถึงกันครอบครัวละ 5,000 5,000 ทั่วประเทศ อย่าลืมว่า 5,000 เขาดูแลกันเนี่ย เป็นเดือน สิจักครอบครัว สิจักคน ครอบครัวหนึ่งจักคนก็ตาม ก็ให้เขาดูแลกันไป อันนี้ปล่อยเขาถิ่มตัดสิทธิ์เขาพุ้น ไปได้ซุมมีอยู่มีกินพุ้น คิดใหม่เถอะครับ คันที่อยากซอยประชาชนอีหลีอะ